การฟังธรรมเนืองๆการประพฤติธรรมสมควรแก่ธรรมนะคะตลอดเวลามีความจำเป็น ถ้าเราห่างเหินนะคะมันโลกมันจะดึงไปกามมันจะดึงไป ตรงนี้เนี่ย แม่อาร์ตว่ามันถ้าใครตั้งใจเดินมรรคเนี่ยผ่านจุดนี้มาทุกคน จุดนี้มันเป็นจุดที่น่ากลัวนะคะเป็นจุดที่ประมาทแล้วก็ พวกหนูอย่าประมาทกิเลสนะกิเลสมันไม่ธรรมดานะคะมันหลอกลวงมัน ชั่วร้ายนะคะจิตชั่วเนี่ย มันชั่วจริงๆอ่ะ ถ้าพวกหนูเดินมรรคเห็นจิตได้เมื่อไหร่อ่ะพวกหนูจะเห็นเลยว่าโอ้โหตถาคตท่านพูดไม่มีอะไรที่ท่านพูดผิดเลยอ่ะ มันลากเรามันจะมีวิธีกลลวงให้เราทำตามกิเลสมากมาย นะคะแล้วยิ่งเราเอาตัวเราเนี่ยไปอยู่ ทางโลกมากๆไปนอกแนวหรือไปอะไรมากๆเนี่ย ไปเสพกามมากๆเนี่ยค่ะโอ้โหเป็นตัวที่ทำให้เนิ่นช้าได้เลย เพราะฉะนั้นการมีเพื่อนเดินมรรคที่ดีการมีกัลยาณมิตรการมีครูบาอาจารย์จึงมีความจำเป็นมากเพราะว่า เขาจะช่วยผลักดันนะคะให้เรามาอยู่ในแนวทางที่ถูกต้องแนวทางของทางสายกลาง อย่างเจ้า พอลล่าประวิทย์หรือ เจ้าหนูตาหรือหนูหยกก็ตามเนี่ยแม่อาร์ตจะเห็นเขาจะพยายามหลายๆคนตอนนี้แม่ลูกๆแม่อาร์ตนะคะที่เป็นผู้มีปัญญาหลายๆคน เขากำลังแสดงให้แม่อาร์ตเห็นนะคะอย่างเจ้าเบียร์ มีใครอีกหลายๆคนถ้าแม่อาร์ตไม่เอ่ยชื่ออินนาลูอะไรที่อยู่สระบุรีอย่างเงี้ยค่ะ หลายๆคนนะคะที่แม่อาร์ตเห็นเข้ามาแชร์ หรือแม้กระทั่งปีชาศรีดาคำอย่างเงี้ยที่เข้ามาแชร์ เพจของแม่อาร์ตนะคะทั้ง กองทัพธรรมทั้งโสติกะทั้งทุกช่องทางทุกที่มีธรรม นะคะอันนั้นมันทำให้เราเห็นเลยว่าลูกๆของเรา นอกจากเป็นลูกๆแม่อาร์ตแล้วจริงๆเป็นลูกๆที่ยิ่งใหญ่ไปกว่านั้นคือลูกของพระตถาคตนั่นเองนะคะเป็นบุตรเป็นโอรสของพระองค์ เขากำลังพยายามแสดงศักยภาพนะคะในความ ศรัทธาในความรักเคารพศรัทธาของพระพุทธเจ้า ให้เราเห็นนะคะ แม่อาร์ตมั่นใจนะคะว่าตัวแม่อาร์ตเองเนี่ยเอกลาภและเสียงเยินยอนะคะไม่สามารถทำอะไรแม่อาร์ตได้แล้วนะคะแม่อาร์ต มันอาจจะมีบ้างนิดๆหน่อยๆแต่ว่ามันเล็กน้อยมากมันแค่ชั่วขณะจิตเดียวนะคะแม่อาร์ตมั่นใจว่าสามารถละตรงนี้ได้ หากใครสังเกตเนี่ยอย่างลูกๆทีมงานที่ช่วยงานแม่อาร์ตเนี่ยจะรู้ว่า แม่อาร์ตจะมีเช็คบ้างเหมือนกันแหละค่ะว่ายอดไลค์ยอดแชร์อะไรประมาณเท่าไหร่แต่ว่าเป็นการเช็คของแม่อาร์ตไม่ได้เป็นการเช็คเหมือนทั่วไปนะคะแม่อาร์ตจะเช็คเพียงแค่ว่าวิธีการสอนธรรมะหรือการลง คำคมหรืออะไรของแม่อาร์ตเนี่ย สไตล์ไหนนะที่จะสามารถไปโดน กับผู้ที่ยังยึดมั่นถือมั่นอยู่ หรือถ้าพูด ไปตรงกับกิเลสของเขาอยู่อย่างเงี้ย ยอดไลค์ยอดแชร์มันเป็นตัวบอกว่าอันเนี้ยการเขาที่เขาชอบเขาแชร์นี่แหละ เป็นทำให้เรารู้ว่าอ๋อเราต้องสอนประมาณนี้นะ เขาจะเข้าใจในธรรมมากขึ้นนะคะ ไม่ได้สอนเพื่อศรัทธาไม่ได้ต้องการให้ศรัทธานะคะ ไม่รู้จะเอาศรัทธาไปทำอะไร เพราะว่าปัจจุบันก็ดูแลตัวเองได้นะคะแล้วก็ลูกๆนะคะทีมงานแล้วก็มีพวกหนูเนี่ยบางคนแม่อาร์ตเนี่ยอย่างเจ้าหนูตาหรือว่ามะลิอะไรพวกเนี้ยเจ้าหยกอย่างเงี้ยนะคะก็ โอนเห็ดโอนตังนะแบบว่าอะไรมาดูแลแม่อาร์ตนะคะสม่ำเสมอพอลล่าอย่างเงี้ยค่ะ ก็มาดูแม่อาร์ตตามเหตุปัจจัยของตัวเองที่มีนะคะซึ่งแม่อาร์ตก็อนุโมทนากับทุกคนนะคะ เด็กๆทีมงานตอนนี้นั่งเต็มบ้าน ก็ดูแลแม่อาร์ตดีมากนะคะแม่อาร์ตแทบจะไม่ค่อยได้ซื้ออะไรกินแหละ เด็กๆก็ดูแลดีรวมทั้งอะไรอ่ะเจ้าพองเจ้าอัง นะคะถึงจะไม่ได้อยู่ตรงนี้หรืออะไรก็แล้วแต่เนี่ยที่สามารถทำได้พวกเขาก็พยายามทำกันทุกคน นะคะก็เป็นเหตุปัจจัยของเขาเองแหละ แม่อาร์ตก็อนุโมทนาแม่อาร์ตก็ได้กินอิ่มนอนหลับอยู่สบายแหละ แต่ว่าที่สุดของที่สุดก็คือพวกหนู ได้เรื่องของการปล่อยวาง ซึ่งการปล่อยวางนั่นเองที่จะทำให้พวกหนูได้รับความสุขที่แท้จริงได้รับ ความสุขที่เป็นนิพพานเป็นสุขอย่างยิ่ง นะคะ พวกหนูทั้งนั้นน่ะคือนะ ขอบคุณทุกคนนะคะ